โอเคสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Gundam War มาเปิดกาชากัน มีอยู่ สองร้อย เม็ด แล้วเขาก็มีตู้การันตีอยู่ทั้งหมด สอง ตู้ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ตัวอะไรผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแหละ แต่ก็เราจะมากดตู้นี้กันเลยดีกว่า เป็นตู้ที่เรียกว่าเท่เออดูจาก skill มันนี่สุดยอดมาก ดูซะก่อน นี่ Beam Rifle F Burst นี่ยิงปื๊ด มีกลางปีกต่อ อย่างกับเปิดซูเปอร์ไซย่า ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเปิดแล้วมัน น่าจะเปิดแค่ตู้ละรอบแหละ ก็เพื่อความจะได้ตัวสี่ดาวพอดี เออ คือเอาง่ายๆคือได้ได้ตัวครบ มาดูกันดีกว่าว่าในการการันตีสี่ดาวในครั้งนี้ ผมจะได้สี่ดาวอีกตัวหรือเปล่า ขอให้โชคอยู่กับผม บอกเลยว่าความเกลือดิ มีอยู่จริง เอาเลย ขอสี่ดาวสองตัว จะได้ทำทีมเล่นต่อได้ต่อไป แสงอย่างนี้ยังไงก็สี่ดาว แต่ก็นั่นแหละมันการันตีแล้วเนาะ สีแดงหนึ่งตัวแล้วสองก็โอเค กันดั้ม Heavy Arm มือจะหนักไปไหน <laughs> เออไม่เอาสองดาวได้ไหม Duel กันดั้ม ไฮแซกถ้ามีเข่าจะดีมาก จะได้แรงสามเท่า อันนี้ไงเป็นของชาพอดีเลย อะไรกันดั้ม Mark Two เหรอ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไร นี่ โอ้โห การันตีมา <laughs> มีตัวเดียวปะนี่ <laughs> การันตีตัวเดียว โอ้โห ความโชคดีนี่ สุดยอดมาก ออกไปว่าเมื่อกี้มันมีสีทองกับสีแดงเหรอ คือไม่ทันได้สังเกตจริงๆ คือดูสีไม่ค่อยออกไง แต่ว่าโชคผมมันไม่มาว่ะ เหลืออีกตู้หนึ่ง มาดูกันว่าจะได้สี่ดาวมากกว่าหนึ่งตัวไหม หรือเราจะเอาตัวนี้ดีแล้วเป็น แต่มัน limit หนึ่งครั้งเนาะ ที่เหลือก็เราเอาอันที่มันเป็น limit หนึ่งครั้งเลยดีกว่า ไม่รู้แหละ ขอโชคดีๆ สี่ดาวอีกตัวหนึ่ง กดเลย แสงมา อือหือลากยาวไป ไปแล้วหนึ่งตัว โอ้สีแดงหนึ่งตัวแล้ว โอ้สี สีอย่างเยอะ โอ้สามดาว สามดาวเยอะมาก โอ้โอ้โห นี่สามดาวตัวแรกมาแล้ว สวยงาม สี่ดาวให้ตัว ตัวอะไร มันคือตัวอะไรอ่ะ ตัว ตัวอะไรไม่รู้ รู้แต่สี่ดาวคือโอเคแล้ว แล้วก็สามดาวอีกตัวหนึ่งตัวนี้ภาคกันไอ้ภาคเดียวกับไอ้ตัวนี้ป่ะ Excel X Excel นั่นมันใน Word นี่มาถึงเอ็กเซียเออไล่มาสามดาวก็โอเคละมั้งหาพิมพ์เขียวมาให้มันเป็นสี่ดาว โหแต่สามดาวเมื่อกี้เยอะมากเท่าที่เห็นน่ะ นี่ไงสามดาวอีกโหยังเยอะ สองสองดาวมัน อ่อนๆมาอีกตัวหนึ่งนี่ไงตัวการันตีโอ้โหสกัมเบิลกันดั้ม โหชื่อโคตรน่ากินน่ะ มาสองดาว ถ้ามันลงพื้นแรงๆนี่ก็แปลว่าตัวจะเทพขึ้นใช่ไหมเฮ้ย ดีเจกันดั้มอีกตัวหนึ่งโอ้โห โอ้โหได้สี่ดาวกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวก่อน สามตัว สามดาวอีกสี่โอ้แม่เจ้า แคปรูปไปได้ไหมเออขอเป็นที่ระลึกที่ระลึกนิดนึง ผมได้ตัวการันตีนะผมสแกมเบิลกันดั้มนะครับได้กันดั้มกัชชั่นเหรอ กัชชั่นรีเบรกฟูลซิตี้อีกหนึ่งตัวแล้วก็รีเจนกันดั้มอีกตัวหนึ่งโอ้โอ้ฟิน เออ คราวนี้ก็เรียกว่าจัดทีมกันสบายๆไปแล้วเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดกาชาร้อยเปอร์ตัวนี้นะก็แนะนำให้กดเลยดูจาก rate ที่ผมกดแล้วนี่ แนะนำให้กดอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะปกติกาชาสี่ดาวเนี่ยมันก็จะตกมาเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่แล้วใช่ไหมแต่คืออันนั้นก็เป็นส่วนของดวงของคุณอยู่แล้วแต่นี่มันคือร้อยเปอร์เซ็นต์อีกอันหนึ่งกดยังไงก็เจอดียังไงก็มาเจอกันใหม่ในคราวหน้ากาชาเกมไหนมาติดต่อกัน ใน part อื่นๆเนาะเออ ยังไงผมจะเปิดกาชาหลายๆเกมนะเพราะก็เล่นเกมมือถือเยอะเหมือนกันเราคงจะบึ้มเกมหนึ่งไม่ไหวสักเท่าไหร่ งั้นก็บ๊ายบาย
愛はいつも私を傷つけるだけって君はつぶやいて、信じることが怖くて泣いたんだろう。弱さを知って強くなれ、恐れず信じることで本当の愛を知るのだろう。